ไหมคะ
อืม
ไม่ว้าวหรอ
ก็
คือคือก่อนหน้านี้คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดให้สัมภาษณ์ว่าเปิดชื่อปุ๊บว้าวแน่
เฉยๆ ว้าวแน่
แล้วก็จะมีชื่อคุณจาตุรนต์มีชื่อคุณจุลพันธ์มีชื่อคุณหมอชลน่านมีชื่อคุณสุทิน
ค่ะ อืม
ค่อยๆตัดออกจนเหลือสองแคนดิเดตคือคุณจุลพันธ์กับคุณจาตุรนต์แล้วก็ช่วงหลังนี่กระแสคุณจุลพันธ์เนี่ยมาแรงมากที่สุดวันนี้การประชุมพรรคเพื่อไทยไม่พลิกโผนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ผงาดขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ประกาศยกเครื่องเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยจำได้ไหมคะคุณสุริยะเคยให้สัมภาษณ์ว่า ตอนที่มันมีกระแสข่าวว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่อาจจะเป็นคุณสุริยะเจ้าตัวก็ปฏิเสธบอกไม่ใช่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ต้องเป็นคนรุ่นใหม่
อืม
อยู่ในพรรค
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องเป็นคนที่ ไม่ใช่ตระกูลชินวัตร คือมันก็เลยถูกโฟกัสไปที่คุณจุลพันธ์แต่ว่าคุณอนุสรณ์เคยให้สัมภาษณ์ว่าเปิดชื่อปุ๊บมันต้องว้าวไงทีนี้พอเป็นคุณจุลพันธ์ก็หลายคนก็มองว่าก็ว้าวไหมท่านผู้ชมคิดว่าว้าวไหมสำหรับใครที่ชมผ่าน Facebook ไหนลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่
ก็คนรุ่นใหม่ ไม่ใช่เกี่ยวพันกับตระกูลชินวัตร
อืมแต่ว้าวไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ใช่
แต่คำถามตัวใหญ่ๆก็คือมันจะสามารถหยุดเลือดไหลในพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่แล้วก็จะสามารถกู้คะแนนความนิยมกลับมาได้หรือไม่เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยคะแนนความนิยมของพรรคเพื่อไทยต้องบอกอย่างตรงไปตรงมาว่าคะแนนความนิยมไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักวันนี้มีการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคเพื่อไทยครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเพื่อเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แล้วก็เลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ด้วยวันนี้ที่ประชุมมีมติเอกฉันท์ค่ะเลือกคุณจุลพันธ์ให้เป็นหัวหน้าพรรคด้วยคะแนนเสียง สามร้อยห้าสิบสี่ คะแนน จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ สามร้อยหกสิบเก้า ก็เรียกได้ว่าเอกฉันท์นะคะก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูบรรยากาศก็ใส่ชุดสีดำนะคะเพื่อร่วมถวายความอาลัยให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจเลือกผมเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ในฐานะพรรคการเมืองที่ผ่านทั้งความสำเร็จที่น่าจดจำทั้งบาดแผลที่หล่อหลอมให้เราเข้มแข็งวันนี้พรรคเพื่อไทยยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์เดิมมุ่งมั่นทำงานเพื่อประชาชนจะพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและเป็นธรรมวันนี้เราพร้อมยกเครื่องให้ตอบโจทย์ยุคสมัยจะมีการสื่อสารกับประชาชนที่รวดเร็วจริงใจมีการคัดเลือกผู้สมัครที่มีคุณภาพมีนโยบายที่ไม่ได้แค่ถูกใจแต่ว่ามันต้องตอบโจทย์การใช้ชีวิตของประชาชนจริงๆพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคที่พูดด้วยข้อมูลทำด้วยหัวใจฟังทุกเสียงของประชาชน นี่ไม่ใช่ภารกิจที่ง่ายแต่ผมไม่ได้อยู่คนเดียวเรายังมีสมาชิกพรรคทุกคนมีประชาชนกว่าสิบล้านคนที่จะร่วมกันพาเราไปสู่เป้าหมายให้พรรคเพื่อไทยได้กลับมาเป็นรัฐบาลของประชาชนอีกครั้งหนึ่งก็ยังมั่นใจว่ายังมีคะแนนที่พร้อมจะเลือกเพื่อไทยอีกกว่าสิบล้านคนคือย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยวันนี้ก็มีนักการเมืองหลายคนเนี่ยเดินทางเข้ามานะคะก็นี่คุณแพทองธารชินวัตรก็มาพร้อมกับคุณจักรพงษ์แสงมณีมีคุณพี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยก็เดินทางมาด้วยคุณสมศักดิ์เทพสุทินใครบอกว่าท่านจะไปคะท่านยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยนะคะ
ค่ะ
เออบางคนบอกจับตาดูสสมศักดิ์เอาไว้นะถ้าคุณสมศักดิ์ไปนี่พรรคเพื่อไทยนี่จะเหลือใครไหมเนี่ยคุณสมศักดิ์ก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่แล้วก็มาด้วยนะคะวันนี้ค่ะ
เมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมเห็นแวบๆคุณวราเทพรัตนากรอดีตรัฐมนตรีประจำสำนัก
ค่ะ
วันนี้เดินทางมาด้วยพร้อมกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยค่ะเดินประกบคู่กันมาแล้วหลายคนก็จับจ้องว่า คุณวราเทพรัตนากรอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก่อนหน้านี้แล้วย้ายออกไปจากพรรคเพื่อไทยเอ๊ะหรือว่าจะกลับเข้ามาหรือเปล่า
อา
เดินคู่มากับคุณสมศักดิ์เทพสุทินเลยคุณสมศักดิ์นี่แซวเลยนะเออให้ไปสัมภาษณ์คุณวราเทพส
อืม
ิ หรือว่าจะเอากลุ่มกำแพงเพชรกลับมาอยู่พรรคเพื่อไทยหรือเปล่า แล้วก็คุณวราเทพก็บอกว่าเปล่าวันนี้คือมาพูดคุยทักทายผู้ใหญ่ในพรรคยังไม่ได้เข้ามาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะ
ค่ะ
จะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคใช่ไหมท่านก็ยังกึ่งๆปฏิเสธอันนี้คุณหมอชลน่านมาด้วยหลายคนก็โอ้โหเดินทางมาคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะคุณหมอทศพรเสรีรักษ์วันนี้ก็เดินทางเข้ามาด้วยคือจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยแกนนำหลักๆหลายคนก็มานะอันนี้หัวหน้าพรรคคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์วันนี้ก็เดินทางเข้ามาค่ะใครบอกว่าพรรคเพื่อไทยมีแต่แบบคนออกไปเอาไม่ใช
ค่ะ ไม่
่ มีคนเข้ามาเหมือนกันอันนี้คุณประเสริฐจันทรรวงทองโอ้โหวันนี้บรรยากาศที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนี่หัวกระไดไม่แห้งนักข่าวก็พยายามที่จะจับจ้องว่าเอ๊ะจะมีแบบนักการเมืองเบอร์ใหญ่ๆพรรคอื่นมาไหมอ่ะไม่มีนะคะบรรยากาศก็ก็เป็นประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นก็มีการประชุมกันมีคุณสรวงศ์เทียนทองเข้าร่วมการประชุมมีแกนนำหลายคนดรหญิงมีคุณภูมิธรรมมีคุณสมศักดิ์มีคุณสุริยะมีคุณประเสริฐนะคะมี อดีตมือกฎหมายนะคะโอ้โหหลายคนเนี่ยอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินอ่ะก็เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงจนกระทั่งเลือกคุณจุลพันธ์ค่ะ
ค่ะ
คุณจุลพันธ์ก็ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ แล้วก็คุณแพทองธารวันนี้ก็มาด้วยนะก็ได้มีการร่วมแสดงความยินดีกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แต่ว่าไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์หรือว่าแถลงอะไรจากในส่วนของคุณแพทองธารก็เอาดอกไม้เนี่ยมามอบให้ร่วมแสดงความยินดีหลังจากนั้นคุณจุลพันธ์ค่ะให้สัมภาษณ์หลังจากที่ได้รับเลือกแล้วประกาศพร้อมนำเพื่อไทยไปสู่ชัยชนะเพื่อกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งคือมั่นใจว่าเรายังมีเสียงกว่าสิบล้านเสียงที่พร้อมสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้ไปต่อค่ะ
วันนี้ผมและคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ขอกราบขอบพระคุณนะครับในการประชุมวันนี้ที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับพวกเราในการเข้ามาขับเคลื่อนพรรคเพื่อไทย เป็นความภาคภูมิใจ อย่างสูงสุดของพวกกระผมที่มีโอกาสได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ณจุดนี้ ผมต้องเรียนพวกเราว่าผมเองเนี่ยนะครับอยู่กับ พรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่รุ่นของไทยรักไทย ครึ่งชีวิตของผมครับ มากกว่า ยี่สิบห้า ปีที่ได้ทำงานในในฝ่ายของการเมืองร่วมกับพรรคการเมืองพรรคนี้ เรามีความทรงจำมากมายที่เราผ่านมาด้วยกันทั้งความสำเร็จทั้งอุปสรรค ไม่ใช่ถนนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแน่นอนทุกท่านคงทราบดี เราผ่านการต่อสู้ทางการเมืองทั้งทุกๆรูปแบบทั้งบนถนนทั้งในสภา แต่เรายังคงอยู่รอดมาได้ เราผ่านการปฏิวัติรัฐประหารเราผ่านในเรื่องของการตัดสิทธิ์ ผู้บริหารพรรค นายกรัฐมนตรีโดนถอดถอนหลายครั้งเขาพยายามปิดปากพวกเรา แต่พวกเรายังคงอยู่ เรายังคงสู้ อันนั้นพูดด้วย ความรู้สึกข้างในเราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้สคริปต์ไม่ได้อะไรนะครับเป็นความรู้สึกข้างในของผมจริงๆว่า เราเป็นพรรคการเมืองที่แบกรับความหวัง และก็ความศรัทธาของประชาชนมาอย่างยาวนานคนที่ยังมีความเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยผมมีว่าผมประเมินต่ำๆเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบล้านคนนะครับ พี่น้องประชาชนเหล่านั้นพร้อมที่จะสนับสนุนเราและพร้อมที่จะก้าวเดินไปกับพรรคเพื่อไทย ผมต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ย สื่อสารไปยังสมาชิกพรรคได้บอกไปแล้วว่าขอให้มีความเชื่อมั่น นะครับเราจะทำนโยบายที่ตอบโจทย์เราจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการสื่อสารเราจะคัดสรรผู้สมัครที่มีความเข้มแข็ง นะครับเราจะทำพรรคให้เป็นสถาบันการเมืองและตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนและผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะตอบรับ เราในการเลือกตั้งที่จะมาถึงครับ
นี่คือสปีดแรกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นะคะประกาศด้วยความมั่นใจว่าคือเชื่อว่าประชาชนกว่าสิบล้านคนเนี่ยน่าจะยังคงให้การสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแต่แม้น่าเสียดายไปนิดเดียวที่จริงๆแค่เริ่มต้นก็เปิดมาด้วยวาทกรรมทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางช่วงบางตอนเมื่อสักครู่นี้ที่คุณจุลพันธ์ให้สัมภาษณ์ว่าคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ผ่านการต่อสู้ทางการเมืองมาทุกรูปแบบบนถนนในสภาแต่เราก็อยู่รอดมาได้ผ่านการปฏิวัติรัฐประหารผ่านการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนายกรัฐมนตรีถูกถอดถอนหลายครั้งเขาพยายามปิดปากพวกเราแต่พวกเราก็ยังคงสู้
ค่ะ
จริงๆด้วยความเคารพนะคะที่บอกว่านายกรัฐมนตรีถูกถอดถอนหลายครั้งอันนี้ก็ต้องเรียนอย่างตรงไปตรงมาว่า หมายถึงใครอะคะอะอย่างล่าสุดคุณแพทองธารชินวัตรคือจริงๆมันก็ไม่ใช่การปิดปากคุณแพทองธารก็เป็นกรณีคลิปอังเคิลสุดอื้อฉาว อย่าไปฟังแม่ทัพภาคที่สอง แม่ทัพภาคที่สองเป็นคนของฝ่ายตรงกันข้ามอังเคิลอยากได้อะไรจากกรณีนี้ก็ถูกไปร้องนะคะจนที่สุดแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติว่าการกระทำของคุณแพทองธารนั้นถือว่าเป็นการกระทำที่ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้น่าจะไม่ใช่การปิดปากทางการเมืองหรือย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นแบบเร็วๆนายกเศรษฐาใช่ไหมคะนายกเศรษฐาถูกปิดปากไหมก็ก็ไม่นะเพราะว่ากรณีของคุณเศรษฐาที่ถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นกรณีของการตั้งคุณพิชิตชื่นบานขึ้นมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกซึ่งก็มีหลายคนทักท้วงแล้วว่ามันจะเป็นเก้าอี้รัฐมนตรีสายล่อฟ้าหรือเปล่าเนื่องจากว่ากรณีของคุณพิชิตก็มีคดีในอดีตอยู่แล้วก็การแต่งตั้งคุณพิชิตโดยที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่ามีลักษณะต้องห้ามเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมแต่ก็ยังตั้งแม้ว่าตอนหลังคุณพิชิตจะมีการลาออกจากตำแหน่งไปแล้วก็คดีก็จำหน่ายไปแต่การกระทำมันก็สำเร็จแล้วไงคะที่สุดแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีมติว่าการกระทำของคุณเศรษฐาเนี่ยฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ดิฉันว่ามันก็ไม่ใช่การปิดปากทางการเมืองนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้กรณีของคุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้นก็โดนกรณีของเอ่อการโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสี่
ใช
ที่ถูกมองว่าเป็นการย้ายเอื้อญาติมีใครอีกล่ะคะที่ถูกมองว่าเป็นการปิดปากทางการเมืองคือเข้าใจว่าการเมืองกำลังเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งแต่ถ้าเกิดว่ามันเปิดมาด้วยวาทกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นการสาดโคลนกันไปมามันก็จะไม่ใช่การทำการเมืองแบบคนรุ่นใหม่เพราะจะว่าไปแล้วเนี่ยคุณจุลพันธ์ก็เป็นคนรุ่นใหม่นะเพราะถ้าเกิดว่าไปดูโปรไฟล์เนี่ยเอาโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดาค่ะ พูดถึงคุณจุลพันธ์เนี่ยเป็นลูกชายของคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะคะจำกันได้ก็เป็นอดีตรองนายกเป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซะด้วยซ้ำไปนะคะ คุณจุลพันธ์เนี่ยก้าวเข้าสู่เส้นทางทางการเมือง ได้รับเลือกให้เป็นสสเชียงใหม่สมัยแรกในนามของพรรคไทยรักไทยค่ะ ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดค่ะ พอพรรคถูกยุบก็ย้ายมาสังกัดพรรคพลังประชาชน แล้วก็พรรคเพื่อไทยนะคะ ต่อจากนั้นก็ได้รับเลือกตั้งมาอย่างต่อเนื่อง รวมๆเนี่ยห้าสมัยค่ะ คุณจุลพันธ์ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการอภิปรายรัฐบาล สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต่อมาเมื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ก็จึงถูกวางนะคะ ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ทั้งในสมัยของคุณเศรษฐาทวีสิน คุณแพทองธารชินวัตรนะคะ ได้ทำหน้าที่สำคัญสำคัญก็คือเป็นประธานคณะอนุกรรมการ ขับเคลื่อนโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กระทั่งล่าสุดได้รับการโหวตเลือกจากที่ประชุมใหญ่ให้ทำหน้าที่หัวหน้าพรรคละค่ะ เพื่อที่จะไปสู้ศึกเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คงต้องจับตาดูนะคะว่าคุณจุลพันธ์จะมีชื่ออยู่ในบัญชีแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ แล้ววันนี้คุณจุลพันธ์เนี่ยให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวถามถึงชินวัตร ถามคุณจุลพันธ์เลยค่ะว่าชินวัตรยังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับพรรคเพื่อไทยอยู่หรือไม่ คุณจุลพันธ์ตอบคำถามนี้ด้วยนะคะว่าก็ด้วยความผูกพันกับตระกูลชินวัตรไม่สามารถปฏิเสธได้เลยอย่าไปหลอกตัวเองตระกูลชินวัตรมีความผูกพันทางใจมันมีอยู่เพราะว่ามีแนวคิดริเริ่มอุดมการณ์มาจากนายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพรรคลาออกไปก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรก็เป็นที่รักเป็นที่เคารพของเราทุกคนนะคะ
ก็อาจจะ
ยังมีความเชื่อมั่นอยู่
อนุมานได้ว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็อาจจะมีชินวัตรอยู่ในนั้น
อืม
แต่คุณจุลพันธ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคจะได้ขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ต้องรอติดตามเพราะจะว่าไปแล้วเนี่ยการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนาะย้อนกลับไปการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยก็คุณแพทองธารคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐา
แล้วก็อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริหรือถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นสมัยที่คุณหมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรค คุณหมอชลน่านก็ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามหรือว่าคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์คุณพ่อคุณจุลพันธ์ตอนนั้นคุณสมพงษ์ก็ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะว่าการเลือกตั้งสมัยนั้นเนี่ยถ้าจะไม่ผิดก็คือคุณหญิงสุดารัตน์อาจารย์ชัชชาติอาจารย์ชัยเกษมเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ต้องจับตานะคะแล้ววันนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่การเลือกหัวหน้าพรรคเนาะพรรคเพื่อไทยเขาก็มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่กันด้วยดูแบบเร็วๆค่ะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็หน้าตาก็จริงๆก็หลายท่านก็เป็นคนที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนค่ะคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยคุณจุลพันธ์ผงาดขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคส่วนเลขา
ค่ะ
ไม่ใช่คุณสรวงศ์นะเป็นคุณประเสริฐจันทรรวงทองโอ้โหอันนี้ก็ก็ถือได้ว่าเป็นผู้อาวุโสทางการเมืองนี่บ้านใหญ่โคราชรองหัวหน้าพรรคคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณดูแลพื้นที่ภาคเหนือตอนบนคุณจเด็ดภาคเหนือตอนล่างคุณเลิศศักดิ์พื้นที่อีสานตอนบนคุณมณพรเจริญศรี อีสานกลางคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลอีสานใต้คุณสรวงศ์เป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลภาคกลางนะคะคุณธีรรัตน์เป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลกทมและปริมณฑลพื้นที่ภาคใต้คุณก่อแก้วพิกุลทองแล้วก็ทีมกฎหมายอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคฝ่ายบริหารคุณพงษ์กวิน คุณเผ่าภูมินี่ดูเรื่องของฝ่ายนโยบายคุณสุรันต์ทิมสุวรรณเป็นฝ่ายกิจการสภาส่วนฝ่ายต่างประเทศนะคะคือคุณจักรพงษ์แสงมณีหัวหน้าพรรคหนึ่งคนเลขาหนึ่งคนแต่ว่ารองหัวหน้าพรรคเยอะมากแล้วก็มีรองเลขาธิการพรรคตามที่ขึ้นให้หน้าจอนี้นะคะคุณจิรวัฒน์คุณขัตติยาคุณปิยรัตน์คุณชนินคุณลินทิพรคุณทวีศักดิ์เป็นเหรัญยิกคุณศรียาดาเป็นนายทะเบียนพรรคก็ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจออ๋อโฆษกโฆษกคือคุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก่อนที่จะมีการเลือกเนี่ยประเด็นที่หลายคนอยากรู้ก็คือ
ค่ะ
การที่เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยปัญหาหลักเอาเฉพาะหน้าเลยนะจะแก้ปัญหาเลือดไหลออกได้ไหมอะอย่างก่อนหน้านี้บิ๊กเนมที่ลาออกไปคุณพ่อจุลคุณจุลพันธ์คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ คุณสมพงษ์เนี่ยพ่อหัวหน้าพรรคเนี่ยลาออกไป
ใช่
แม้ว่าคนในพรรคจะออกมาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องของการพูดคุยที่อาจจะไม่เข้าใจตรงกันแต่คุณสมพงษ์เนี่ยให้สัมภาษณ์เองเลยว่า คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีปัญหาภายในพรรค กรรมการบริหารพรรคไม่ค่อยฟังเสียงสะท้อนคนในพรรคก็อยากที่จะให้แก้ปัญหาตรงนี้ด้วยมีปัญหามาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้วแล้วผลมันก็ปรากฏออกมาจากการเลือกตั้งท้องถิ่นการเลือกตั้งซ่อมอ่ะอย่างการเลือกตั้งซ่อมสองสนามศรีสะเกษกับเมืองกาญแพ้ทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในประเด็นใหญ่ๆที่พรรคเพื่อไทยจะแก้ได้หรือเปล่าล่ะแก้ปัญหาเลือดไหลออกล่าสุดวันนี้คุณประเสริฐจันทรรวงทองค่ะก็ล่าสุดขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคกันนะคะเมื่อเช้านี้ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยจะสามารถหยุดเลือดไหลออกของพรรคเพื่อไทยได้ไหมคะ ผมเชื่อว่าวันนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนิ่งแล้วอาจจะนิ่งจริงหรือไม่เดี๋ยวเราก็จะรู้กันนะคะคือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนั่นก็คือคะแนนความนิยมของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
จากพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลโอ้มีนายกมาทั้งสองคนคุณเศรษฐาคุณแพทองธารแต่ต้องยอมรับว่าจากกรณีคลิปเสียงอังเคิลเนี่ยนะคะคือมันไม่ใช่การปิดปากเนาะอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคจุลพันธ์บอกว่าเราผ่านการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคถูกปิดปากแต่กรณีคลิปเสียงอังเคิลเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่กรีดหัวใจคนไทยค่ะแล้วมันก็ส่งผลกระทบที่สะท้อนผ่านคะแนนความนิยมอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูโพลก่อนหน้านี้ ไอ เอฟ ดี Poll เขาก็มีการทำโพลไปสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนแล้วก็พบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่อยากจะได้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอันนี้ ไอ เอฟ ดี Poll เขาไปถามว่าอยากได้พรรคไหนเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอันดับหนึ่งบอกว่า เอาจริงไหมไม่อยากได้พรรคไหนเลย
แล้วก็ยังไม่แน่ใจด้วย
ยังไม่แน่ใจด้วย อันดับที่สองยังไม่แน่ใจใช่ไหมคะอันดับที่สามอ่ะภูมิใจไทยก็ได้อะที่มีอยู่ตอนนี้นะอันดับสี่พรรคประชาชนอันดับห้าเอาพรรคใหม่ๆได้ไหมเบื่อการเมืองเก่าๆอันดับหกนี่พรรคเพื่อไทยนะคะร่วงไปอยู่อันดับหกแล้วซ้ำร้ายอันนี้อันนี้คือจี๊ดมากเอาแบบนี้ดีกว่าเจาะไปเลยไม่อยากได้พรรคไหนเป็นรัฐบาลมากที่สุดอันดับหนึ่งพรรคเพื่อไทยค่ะ
ค่ะ
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประชาชนไม่อยากได้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลรองลงมาพรรคประชาชน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภูมิใจไทย สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่ลงมาตามลำดับนี่คือโจทย์ใหญ่มากๆสำหรับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่เนาะจะสามารถกู้คะแนนความนิยมกลับมาได้ไหมแล้วการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหลังจากนี้จะว้าวหรือไม่หลายคนก็จับจ้องอยู่เพราะว่านี่เป็นพรรคการเมืองที่อย่างที่บอกว่าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะตอนนี้เป็นฝ่ายค้านแล้วแล้วก็การเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ยดิฉันสัมภาษณ์แขกรับเชิญหลายท่านในรายการจับตาประเทศไทยคือมองตรงกันว่าคือการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยการสู้กันเนี่ยมันจะเป็นการสู้กันระหว่างน้ำเงินกับส้ม น้ำเงินกับส้มนะคือส้มอาจจะเป็นอันดับหนึ่งน้ำเงินจะเป็นอันดับสองส่วนอันดับสามเนี่ยดิฉันก็ถามว่ามันจะเป็นพรรคเพื่อไทยได้ไหมแขกรับเชิญหลายท่านประเมินตรงกันว่าอันดับสามนี่ต้องดูว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือกล้าทำคืออาจจะต้องแข่งกับกล้าทำอีกทีนึงเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือเอาละวันนี้เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคแล้วแล้วการเมืองในพรรคเพื่อไทยจะเดินยังไงต่อไป
ก็ยากอยู่นะคะ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าวเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ